สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์สัญญาครับก็จะมานำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาไลฟ์ให้ท่านได้ชมกันอีกทั้งเอ้ ด้วยกันทั้งสองเล่ม ด้วยกันนะครับ ครับก็จะเป็น แต่ละสองก็เป็นมีด ดำไม้ฝักไม้เล่มหนึ่งนะครับอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นมีดแบบลักษณะที่หายากนะครับเขาเรียกว่าทรงหั่นหมากนะทำจากเขาควาย เขาควายเผือกด้วยล่ะนะทำจากเขาควายเผือก แล้วก็ ฝักนี่ก็จะถากด้วย เรียกทองเหลืองเนาะ กับสายไฟนะมั้งสมัยก่อนดูท่าทางจะเป็นสายไฟอย่างที่เราเคย เป็นเด็กเห็นเขาถากพระสมัยก่อนนะสมัยสามสิบห้าสิบปีมาแล้วเนี่ยเขาจะถากพระคล้องกันเนาะคนสมัยก่อนเขาเขา เขาคล้องพระเขาจะใช้ลวดทองแดงอย่างเงี้ย ถากถากพระกัน ซึ่งก็สมัยเราเด็กก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบปีกันเลยเนาะสมัยเด็กก็ เขาเรียกว่าห้าสิบหกสิบปีผ่านมาเลยเนาะ แต่ก็ถากก่อนนั้นอีกนะครับความเก่าได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ตรงนี้เขาเรียกว่ามีดทรงหั่นหมากนะครับ ด้ามทำได้ ด้ามทำด้วย เขาควายเผือกเขาควายเผือกก็คือ เรารู้จักกันเนาะเขาควายเผือกเนาะ ฝังด้วยกระตุดอย่างดีนะครับนี่จานยันอักขระอย่างพร้อมนะครับนี่ครับ มี ของหลวงพ่อเดิมเราเนาะถึงยุคถึงหลวงพ่อนะก็สุดยอดนะหายากมากเลยครับนานๆจะเจอที เจอมีดหั่นหมากธรรมดาครับแต่แบบนี้ยังไม่เจอสักทีนะครับนี่ครับถักด้วยทองแดง มีที่ห้อยที่พกของเขาใส่เข็มขัดน่าจะเอาเข็มขัดร้อยเข้าไปในนี้เนาะแล้วก็พกไปเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะนี่ คิดว่านะเอาเข็มขัดร้อยไปในนี้เนี่ยร้อยร้อยไปนี่แล้วห้อยต้องแต่งต้องแต่งไป ครับนั่นก็ เรียกว่าทรงหั่นหมากเนาะดูความเก่านะครับความยาวก่อน จะวัดความยาวให้ดูก่อนนะ หมอเต็ด โมว่าหายากอยู่นั่นแหละอ่ะ ก็ ต้องต้องถึงตรงนี้แล้วนะหกนิ้วเองหกนิ้วครับหกนิ้ว เฉพาะใบก็สี่นิ้วครึ่ง นะครับใบใบถึงใบใบถึงด้ามก็สี่นิ้วครึ่ง พวกห้านิ้วที่ ห้านิ้วเนี่ย ห้านิ้วใบห้านิ้ว มาถึงนี่ก็เก้านิ้ว ครับกำลังสวยงามนะครับเอาลองลองคิดดูที่เนี่ย พกติดเอวเนี่ยเอา คนสมัยก่อนนะเนาะทำเป็น เข็ <laughs> มขัดเขียนแล้วก็พกติดเอวสมัยนี้ก็ไม่ทำกันแล้วเนาะ ครับ บอกก็เหล็กดำนะครับ ส่วนฝักก็ข้างในก็เป็นไม้นะครับเป็นไม้แต่ไม่รู้ไม้อะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในใบมีดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับส่งออกโบราณเหล็กอย่างดีนะครับไม่เป็นสนิม มีความเก่าความสนิมขุมไม่มีความเป็นขุมเนี่ย ขุมเป็นเบ้านะครับดูความเก่านะครับ ส่วนด้านพุทธคุณต่างๆก็เหมือนกับมีเทพสาริกามีสามกษัตริย์นะครับ ช่วยปกป้องแก้อาถรรพ์ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ อันนี้เป็นเขาควายเขาควายเผือกนะครับแล้วฝังกระตุดเนี่ยกระตุดหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านโด่งดังขนาดไหนนะมีกระตุดนะคนเราได้กระตุดหลวงพ่อเดิมเป็นสักดอกหนึ่งหรือ ชุดหนึ่งกระตุดยอดนะครับกระตุดเอ้ยพยันเอ้ยงาแกะเอ้ยหลวงพ่อเขาจะดังอย่างนี้ อันนี้มีกระตุด มียันนะครับตัวนะ ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องนี้ มีลายนะครับลายเล็บจิกความจิกหงายนะครับสัน อันนี้ก็เรียกมีดสองหั่นหมากนะครับได้หั่นหมากหั่นหมาก เพราะอะไรถึงมีมีดหั่นหมากครับสมัยก่อนเขาบอกงี้ บอกว่าเขาเล่นของกันนะครับ ผู้คนเขาก็เล่นของกันศิษย์มีครูมีอาจารย์กันนะครับว่าใครจะไปรักใครชอบใครเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่ชอบก็ ทำของใส่เขาเงี้ย แต่เมื่อก่อนนี้คนเราส่วนใหญ่ก็จะกินหมากกันนะครับไม่ว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่นะกินหมากกันฟันดำปีมาไหม ก็ต้องมีกระท้ายหมากไว้นะครับกระท้ายหมากไว้แล้วมีดเล่มนี้เขาก็ ประจำกระท้ายหมากนะหลวงเดิมปลุกเสกแล้ว ประจำในในกระท้ายหมากนะครับไว้ปกป้องนะครับไม่ให้คนมากระทำย่ำยีนะครับไม่ให้คนปล่อยสองทำมา ปล่อยปล่อยของใส่มาก็เข้าไม่ถึงแก้ได้นะครับ เอาไว้หั่นหมากกินนะครับ หมากนั้นก็กลายเป็นหมากศักดิ์สิทธิ์ไป ครับอันนี้ประวัติเขาเล่ามาอย่างนี้นะเจ้าของมีดเขาเล่ามาก็เป็นอย่างนี้จริงๆที่สักไอ้ที่ศึกษามาก็เป็นอย่างนั้นนะครับจริงๆมัน ประวัติเขาน่าฟังกันนั้นแต่ผมพูดไม่เป็นนะ ครับเรื่องพุทธคุณทุกอย่างครับปกป้องได้อย่างกับมีด เทพสาริกาหรือมีดสามกษัตริย์มีดไม้ฝักไม้ทั่วไปนะครับแต่อันนี้เป็นมีด ส่วนใหญ่เขาจะเป็นประจำบ้าน แต่ว่าแต่ว่าลักษณะเหมือนจะประจำบ้านแต่แต่ดูลักษณะการใช้แล้วก็ไม่น่าจะประจำบ้านนะครับเพราะเป็นของชายชาตรีแล้วดูท่าทางแล้วเนี่ย เพราะว่านี้นะเนี่ย เข็มขัดรัดใส่นี่เข้าไปนะท่านคิดออกไหมเข็มขัดรัดใส่นี้ปุ๊บ เนี่ย รอกันไปในเข็มขัดปั๊บเนี่ยพกอยู่ข้างๆแต่ไปเนี่ยเหมือนปืนเหมือนปืนเนี่ย ใส่ ไม่ได้ฝืดนะครับเดี๋ยวเข้า มีจังหวะมันใส่ไม่ค่อยถูก อ้าวใส่ผิดทางครับเมื่อกี้ใส่ผิดทางเมื่อกี้ไปใส่เอาหลายฝังนี่ใส่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยใส่ง่ายพวกนี้ อย่างงี้ เนี่ย พกเหมือนปืน <laughs> ครับสนใจทักมานะครับ ใครอีกเล่มนึงครับอีกเล่มนี้ก็คือมีดของหลวงพ่อเดิมเราเนี่ยครับที่คุณตาคุ้นเคยที่หลายคนจะรู้จักนะครับพบเห็นได้ง่าย พบเห็นได้ง่ายก็หมายถึงว่า เออเป็นมีดธรรมดาทั่วไปนะไม่ใช่ทรงแปลกๆไง แต่จะบอกว่าพบหาง่ายนี่ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะ ครับก็จะเป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้นะครับทำด้วยทองเหลืองพระบาททั่วไปแล้วก็ยุคนั้นแล้วก็ยุค ของหลวงพ่อนะครับยุคที่สร้างชื่อเสียงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้กับหลวงพ่อเรานะครับ ครับก็จะเป็นน่องสิง อันนี้ก็จะเป็นน่องสิงของช่างไข่นะครับ น่องสิงครับยุคของช่างไข่นะครับกนกดอกไม้ปลายก็ ปลายก็ถูกใช้งานมาพอสมควรเนาะ ครับมีดที่เคย ผ่านการใช้งานนั่นก็เชื่อได้เลยว่าเป็นมีดที่แท้หรือถึงหลวงพ่อนะครับงั้นเจ้าของเก่าเขายังใช้งานนะครับ เพราะมีดสมัยก่อนนี่ก็ได้รับจากมือของหลวงพ่อกัน นะเจ้าของเดิมเขารับมาจากมือหลวงพ่อนะครับแล้วก็ถ่ายเปลี่ยนเจ้าของมาเรื่อยๆนะครับจนตกมาถึงพวกเรานี่แหละ รุ่นสู่รุ่นไปแล้วเนี่ยตำรวจผัดกันชมมาเนาะ ครับถึงยุคของหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับความยาวฮะ แปดนิ้วนะครับด้ำก็ห้านิ้ว ไม่ใช่ด้ำแต่ใบมีดห้านิ้วแต่เพราะปลายฝักหนึ่งฝักเลยก็แปดนิ้วความยาวสุด เดี๋ยวให้ดูใหม่ที่ลืมวัดความยาวนี่ครับดูความเก่า ช่างไข่ สวยงามนะครับตันยุคตันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับปลายลูกใช้งานนะครับ ปลายที่ถูกใช้งานมานั่นแสดงว่าบ่งบอกถึงความว่ามีดทันหลวงพ่อนะครับ จึงได้ถูกใช้งานมาเนาะครับ เจ้าของเดิมเจ้าของเก่า ก็รัตนานะ ใช้งานมา ดาม พุทธคุณของมีดนะครับสำหรับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะก็มีไว้เพื่อปกป้องคุณไสยปกป้องการกระทำย่ำยีต่างๆจากคนจากผีนั่นแหละ นะครับ ปกป้องตัวเองจากศัตรูหมู่ร้ายเป็นมหาอำนาจเป็นคาดแคล้วเป็นมหาอุดเป็นเมตตาเป็นมหานิยมไปนั่นแหละ ครับช่วยขับไล่ผู้ผีปีศาจที่เขาคนทำหรือว่า ผีธรรมดาทั่วไปนะครับ เวลาอาราธนาทำน้ำมนต์แก้คุณไสยหรือว่าแก้เสนียดจันไรต่างๆตลอดจนฝันร้าย หรือว่าดวงตกนั่นเองนะครับแก้ทันได้ แก้ทันคงกระพันต่างๆนะไม่ว่าใครจะสักเรียกเลขยันหรือว่าใครจะเหนียวมาเพาะว่านใครจะเหนียวมาพระใจคาถาอาคมนะครับ เมื่อมาเจอ กับมีดหลวงพ่อนะครับ มีดหลวงพ่อก็จะล้างอาถรรพ์ชาตรีต่างๆของเขาเนี่ยครับ วิชาอาคมต่างๆของเขาจะเสื่อมคลายไปนะครับมีดหลวงพ่อเราก็จะได้เลือดเขาเลย เพราะนักเลงต่างๆก็ต่างก็กลัวมีดหลวงพ่อกัน นะครับบูชาไว้กับบ้านป้องกันอัคคีภัยหรือโจรกภัยนะครับ เมื่อเราอาราธนาก็ไหว้บูชาท่านนะครับมันจะเกิดอัคคีภัยโจรภัย เราก็ จะมีเรื่องบอกเหตุหรือลางบอกเหตุเราให้รู้ล่วงหน้าไปก่อนนะครับเราก็ระวังตัวได้เสมอไปนะครับก็เรียกว่าป้องกันได้ ครับหรือเมื่อเราจะต้องเข้าป่าไปต่างถิ่นหรือต่างบ้าน จำเป็นจะต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลางป่ากลางดงนะครับย่อมมีอันตรายต่างๆนะครับมีทั้งสัตว์ร้ายมีทั้งผู้ผีปีศาจอะไรต่างๆนะครับเราก็จะต้องเอามีดนี่ครับไป ขอ ขมักขมาแม่ธรณีนะครับเอามีดกรีดดิน กรีดแผ่นดินแม่ธรณีเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นมณฑลพิธีนะแล้วก็เข้าไปนอนอยู่ในนั้นนะครับไป เพื่อความปลอดภัยนะครับจะป้องกันทั้งพวก สัตว์ร้ายต่างๆสัตว์มีพิษต่างๆอสรพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่างูเขี้ยวงา อ่าแล้วก็ตลอดจนพวกผีปีศาจต่างๆนะครับก็จะไม่เข้าใกล้เราได้นะครับไม่เข้ามากระทำย่ำยีเรานะครับ ครับสำหรับนี้นี้ก็ขอฝากไว้นะครับ ครับสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดนะครับพุทธคุณเดียวกันนะครับต้องมีทั้งสองอย่างนะครับแต่อย่างนี้พิเศษนะครับที่หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะ ถากด้วยเนี่ย ลักษณะฝีมือเอศิลปะการทำการถากเนี่ยก็รู้แล้ว แต่คนโบราณก็ต้องรู้แล้วว่าเคยเห็นแล้วเนี่ย เคยเห็นถากพระอะไรกันถากพระเหรียญพระรูปหล่ออะไรเงี้ย ก็ใช้ลวดทองแดงนี่ถาก นี่ถากเป็นฝักมีดนะหุ้มไว้นะครับแล้วก็เพื่อที่สงสัยคิดว่าถากแล้วก็จะเอามาทำเป็นที่ห้อยเนี่ย เข็มขัดลอยก็ห้อยเดินห้อยเดินทำน้ำปืนเนี่ย แล้วก็สีดำนี่ครับดำเขาก็ทำด้วยเขาควายเผือกเขาควายเผือกนะครับแล้วที่สำคัญนะมีกระตุดเลยครับกระตุด หนึ่งดอกนะกระตุดของหลวงพ่อเดิมเลยบูชามีดไปแถมกระตุดเข้าให้ สุดยอดนะครับแล้วกระตุดของพ่อนะครับ แล้วนี่อะไรกันเนี่ย แดงๆนะ เขาเรียกอะไร พิเศษอะไรกันมากันไม่รู้เนี่ย รอบวงเนี่ย กระตุดเลยไม่ใช่นะกระตุดข้างวงนี่นะ ตาลัดอะไรก็ไม่รู้ละผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ เอาเป็นว่าใครรู้บอกด้วยนะครับ อันนี้ก็ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นรอยนะ นี่มันจะจานอักขระนี่นะมันก็ว่าเอา เอาเอาสีเอานี่อย่างนี้นะมั้งเนี่ยเนี่ย เอาวางตามตัวอักขระแล้วก็ แต่งให้เรียบเออสวยงามดีอะ ไม่ได้สังเกตนะเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยทีแรกนี่ก็เป็นรอยรูขีด ไม่ใช่ ลักษณะนี้นะลวด ลวดแบบนี้เนี่ย นะเอากระละจานไว้แล้วก็เอานี่ทำ คัด ใส่ลงไปอู้ฝีมือดีเนาะละเอียดดี แต่อันนี้กระตุกแน่นอนนะครับกระตุก เขาค่อยเผือกกระถันอยู่ ครับ สนใจทักมานะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ ตามสัญญามีดหมอของหลวงพ่อเดิมครับสวัสดีครับ